เป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland&house Chiangmai บ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้น ตั้งอยู่ในโครงการล้านนาไพรนารี่หางดง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยทำเลที่เงียบสงบ บ้านหลังนี้มีขนาดที่ดินมากถึง 143 ตารางวา ตัวบ้านถูกออกแบบในสไตล์ร่วมสมัย มีรั้วและประตูที่ดูเรียบหรู ด้วยสีเทาเข้มตัดกับผนังสีขาวเรียบๆ เมื่อเข้ามาด้านในเราจะพบกับพื้นที่จอดรถที่กว้างขวางใต้หลังคา ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน มีขนาดพื้นที่กว่า 29 ตารางเมตรเลยค่ะ และมีทางเดินเล็กๆข้างบ้านที่จะนำไปสู่โซนไฮไลท์ของเรา ไฮไลท์ที่แท้จริงของบ้านหลังนี้ก็คือสระว่ายน้ำระบบเกลือ ขนาด 4x8 เมตร ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนสวยๆ ด้านข้างของตัวบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์และระบบเครื่องปั๊มน้ำ มีโซนครัวเล็กๆ บริเวณสระว่ายน้ำไว้ให้สำหรับใช้จัดกิจกรรมในครอบครัวโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ เข้ามาในส่วนของตัวบ้านกันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวมถึง 435 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ เราจะพบกับโซน Living Area ที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามและทันสมัย เพดานที่สูงโปร่งและหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้พื้นที่ดูโปร่งโล่งสบายตา และรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ถัดมาจะเป็นโซนห้องครัวและโซนห้องอาหารที่ออกแบบไว้อย่างลงตัว มีมุมบาร์เล็กๆ พร้อมโคมไฟห้อยระย้าสวยงาม ในส่วนของห้องครัว บ้านหลังนี้ก็ยังพิเศษกว่าที่อื่นอีกด้วยค่ะ ด้วยการแยกโซนครัวเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ทั้งครัวฝรั่งภายในบ้านที่มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ built-in สุดหรู และครัวไทยด้านนอกที่มีพื้นที่ใช้งานอย่างกว้างขวาง ทำให้หมดปัญหาเรื่องกลิ่นอาหารไปเลยค่ะ ด้านนอกยังมีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าไว้ให้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีห้องสำหรับแม่บ้านแยกเป็นสัดส่วนพร้อมห้องน้ำในตัวให้อีกค่ะ กลับเข้ามาในตัวบ้าน เรามาดูในส่วนของโซนรับประทานอาหาร ที่มาพร้อมกับโต๊ะขนาด 6 ที่นั่ง ให้ความรู้สึกหรูหราด้วยการจัดวางและการตกแต่งที่ลงตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนอนชั้นล่างกันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีถึง 5 ห้องนอน และทุกห้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ ทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถใช้งานพื้นที่ส่วนตัวได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ห้องนอนห้องแรกนี้สามารถเปิดออกไปยังสวนและสระว่ายน้ำได้ ทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ส่วนของห้องน้ำในตัวก็ออกแบบไว้อย่างลงตัวหรูหรา มีระบบทำน้ำอุ่นพร้อมใช้งานทุกห้องเลยนะคะ ชั้นใต้บันไดยังมีห้องสำหรับเก็บของไว้ให้อีกด้วยค่ะ ห้องนอนที่2ของชั้นล่างนั้นอยู่บริเวณติดกับบันไดทางขึ้น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการขึ้นลงบันไดให้เหนื่อยค่ะ ห้องน้ำในตัวเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้พักอาศัย ต่อไปเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างนะคะ บันไดถูกออกแบบมาให้ดูโล่งโปร่งสบายตา ด้วยราวกันตกกระจกใส ชั้นบนมีห้องนอนอีก 3 ห้อง ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว และทุกห้องได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้อย่างครบครัน ทำให้เย็นสบายตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้เจ้าของบ้านคนใหม่ยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือการจัดวางต่างๆ เพื่อให้ห้องนอนเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบ และสะท้อนความเป็นตัวคุณมากที่สุดค่ะ และสำหรับห้องนอนใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่น่าสนใจที่สุดของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะมีพื้นที่กว้างขวางแล้ว ยังมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนหรูขนาด 6 ฟุต ด้านข้าง built-in ที่นั่งเพื่อการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ตัวห้องมีระเบียงรับลมและแสงจากด้านนอก ไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้า และยังสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำและบริเวณหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นั้นมีความพิเศษก็คือ อ่างอาบน้ำดีไซน์สวยหรู ไว้ให้คุณได้แช่ตัวผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ มาพร้อมกับชุดสุขภัณฑ์ครอบคลุมทุกฟังก์ชันการใช้งาน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านที่สมบูรณ์แบบหลังนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจซื้อเพื่อพักอาศัยเอง หรือจะใช้เป็นบ้านตากอากาศก็เหมาะสุดๆเลยค่ะ อย่ารอช้าที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เพราะเราเสนอขายบ้านหลังนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง 14.5 ล้านบาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ และพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland&house Chiangmai ค่ะ สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ